สวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเรียนในเรื่องของทฤษฎีบทของสโตกกันนะครับ เรามาดูทฤษฎีบทของเขากันเลยนะครับ เขาบอกว่ากำหนดให้ S นะครับ เป็นผิวโค้งและเวกเตอร์ n นะครับเป็นเวกเตอร์แนวฉากหนึ่งหน่วยนะครับของ S ให้ C เป็นเส้นโค้งปิดนะครับที่กำหนดขอบเขตบน S ในทิศทางทวนเข็มนาฬิกาเมื่อเทียบกับเวกเตอร์ n นะครับ ถ้าเวกเตอร์ f x y z ของเรานะครับเท่ากับ p x y z i นะครับบวก q x y z j บวก r x y z k นะครับ เป็นสนามเวกเตอร์นะครับที่มีความต่อเนื่องและหาอนุพันธ์ได้ เราจะได้ว่านะครับอินทิกรัลนะครับบนเส้นโค้งปิด C ของเวกเตอร์ f dot กับ d เวกเตอร์ r นะครับจะเท่ากับ ดับเบิลอินทิกรัลนะครับบน S ของ curl เวกเตอร์ f dot กับเวกเตอร์ n ds นะครับ อันนี้ก็เป็นทฤษฎีบทของสโตกนะครับ เรามาดูตัวอย่างกันเลยนะครับ ตัวอย่างบอกว่าจงหาค่าของนะครับอินทิกรัลนะครับบนเส้นโค้งปิด C ของเวกเตอร์ f dot กับ d เวกเตอร์ r นะครับ เมื่อเวกเตอร์ f x y z ของเรานะครับ เท่ากับ zi บวกกับ xj บวกกับ yk นะครับ และ S นะครับเป็นผิวโค้งของพาราโบลอยด์นะครับ ผิวโค้งของทรงพาราโบลอยด์ z เท่ากับ x กำลังสองบวก y กำลังสองและ z นะครับน้อยกว่าหรือเท่ากับหนึ่งดูวิธีทำนะครับ อันนี้ก็เป็นทรงพาราโบลอยด์นะครับ เราจะหาอินทิกรัลนะครับบนเส้นโค้งปิด C ของเวกเตอร์ f นะครับ dot กับ d เวกเตอร์ r ซึ่งทฤษฎีบทของสโตกเขาบอกว่า ดับเบิลอินทิกรัลของ s นะครับบน s ของ curl เวกเตอร์ f dot กับเวกเตอร์ n ds นะครับ ขั้นแรกนะครับเราจะหาเวกเตอร์ n ก่อนนะครับคือตัวนี้นะครับเวกเตอร์ n เนื่องจากนะครับให้เราจะให้นะครับให้ g x y นะครับเท่ากับ z นะครับ ซึ่ง z ของเราก็ขึ้นอยู่กับตัวแปร x กับ y เหมือนกันนะครับ ซึ่งเราเท่ากับ x กำลังสองบวก y กำลังสองนะครับ ทีนี้เราจะให้ g ใหญ่นะครับเท่ากับ z ลบ g x y ซึ่งจะเท่ากับ z ลบ x กำลังสองบวก y กำลังสองก็เอาลบเข้าไปกระจายเข้าไปข้างในนะครับ ก็จะได้ว่า z ลบ x กำลังสองลบ y กำลังสองนะครับ เนื่องจากนะครับ del G นะครับจะเท่ากับคือ G by คือ xi บวกกับคือ G by คือ yj บวกกับคือ G by คือ zk นะครับ ทีนี้เราก็เอา G นะครับ ซึ่ง G ของเราเท่ากับ z ลบ x กำลังสองบวก y กำลังสองนะครับ มาแทนในสมการนี้นะครับ ก็จะได้สมการนี้ออกมาเป็นคือ z ลบ x กำลังสองลบ y กำลังสอง by คือ xi นะครับ บวกกับคือ z ลบ x กำลังสองลบ y กำลังสอง by คือ yj บวกคือ z ลบ x กำลังสองลบ y กำลังสอง by คือ zk นะครับ ดิฟเทียบ x นะครับ ให้มอง z กับ y เป็นค่าคงที่เนาะ ก็จะได้เป็นลบสอง x i นะครับ ดิฟเทียบ y นะครับ ก็มอง z กับ x เป็นค่าคงที่ก็จะได้เป็นลบสอง yj นะครับ ดิฟเทียบ z นะครับ ให้มอง x กับ y เป็นค่าคงที่ก็จะได้เป็นอ่ะคือ z by คือ z ก็ได้เป็นหนึ่งนะครับ ก็ได้เป็นบวก k ดังนั้นนะครับ n ของเราก็คือจากทฤษฎีบททฤษฎีบทของสโตกครับ n ของเราคือเวกเตอร์แนวฉากหนึ่งหน่วยนะครับ นั้นต้องเอาไปหารนะครับ หาร norm ของอ่า del G นะครับ หารขนาดของมันเองนะครับ นั้น n ของเราจะเท่ากับ del G หารขนาดของ del G นะครับ จะได้เท่ากับลบสอง xi บวกสองลบสอง yj บวก k นะครับ หารด้วยนะครับ เอาหน้าสัมประสิทธิ์หน้า i j k นะครับ มายกกำลังสองเนาะ ก็จะได้เป็น square root นะครับ ลบสอง x กำลังสองบวกกับลบสอง y ทั้งหมดกำลังสองบวกหนึ่งกำลังสองนะครับ ก็เอากำลังสองนะครับ กระจายเข้าไปข้างในนะครับ ก็จะได้เป็นเท่ากับลบสอง xi ลบสอง yj บวก k นะครับ หารด้วย square root สี่ x กำลังสองบวกสี่ y กำลังสองบวกหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นเวกเตอร์ n นะครับ ต่อไปนะครับเราจะไปหา curl f นะครับ จะได้นะครับ จะได้ curl f นะครับ curl f ก็คือเป็น del นะครับ cross กับเวกเตอร์ f นะครับ del ของเราคือตัวนี้นะครับ f ของเราคือตัวนี้นะครับ ก็เอาเราจะหา ijk ใช่ไหมครับ ก็เมทริกซ์ตัดแถวตัดหลักนะครับ หา i นะครับ ก็ตัดแถวที่ i หลักที่ที่ i นะครับ ก็จะได้เป็นตัวนี้ออกมานะครับใส่ตัวนี้เอาไว้นะครับ หา j นะครับ ตัดแถว j หลัก j นะครับ ได้เป็นสองตัวนี้ออกมานะครับ แถว k ก็เหมือนกันนะครับ ตัด k ก็ได้เป็นตัวนี้ออกมา ดังนั้นนะครับ เราได้เมทริกซ์ตัวนี้ก็ บนลบล่างนะครับ ลงลบ ลงลบคูณขึ้นนะครับ ดังนั้นตัวนี้นะครับก็จะเป็น คือ y by คือ y นะครับ ลบด้วยตัวนี้นะครับเป็นคือ x by คือ z นะครับ ตัวนี้นะครับเป็น คือ y by คือ x นะครับและลบด้วยตัวนี้นะครับเป็นคือ z by คือ z นะครับ ตัวนี้เป็นคือ x by คือ x นะครับ ก็ตัวนี้เป็นคือ z by คือ y นะ แล้วก็มาสังเกตดีๆนะครับคือ y by คือ y นี่ก็ได้หนึ่งนะครับ คือ x by คือ z นี่เป็นศูนย์ไปนะครับ คือ y by คือ x อันนี้ก็เป็นศูนย์ไปคือ z by คือ z อันนี้เป็นหนึ่งนะครับ คือ x by คือ x อันนี้เป็นหนึ่งนะครับ คือ z by คือ y นี่ก็เป็นศูนย์ไปนะครับดังนั้นจะเหลือเป็น เวกเตอร์ x เวกเตอร์ i บวกเวกเตอร์ j บวกเวกเตอร์ k นะครับ อันนี้เป็นคือ f เนาะ ดังนั้นนะครับเราก็เอาคือของเวกเตอร์ f dot กับ n นะครับ อันนี้ คือ f ที่เราหาเมื่อกี้นะครับ อันนี้เราก็เป็น เวกเตอร์ n นะครับที่เราหามาก่อนหน้านี้นะ ดังนั้นตัวนี้นะครับเป็นค่าคงที่นะครับ เราก็สามารถดึงออกมาข้างนอกได้นะครับ ก็เป็นหนึ่งส่วน square root สี่กำลังสองบวก สี่ y กำลังสองบวกหนึ่งนะครับ แล้วก็เอา สัมประสิทธิ์หน้า i คูณ กับสัมประสิทธิ์หน้า i สัมประสิทธิ์หน้า j คูณกับสัมประสิทธิ์หน้า j นะครับ สัมประสิทธิ์หน้า k ก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็จะได้เป็นลบ สอง x ลบ สอง y บวกหนึ่งนะครับ ต่อไปนะครับเราจะหา ds นะครับ จาก gy นะครับเท่ากับ z เท่ากับ x กำลังสองบวก y กำลังสองนั่นคือ เราจะเอา g ของเรา g ของเรานะครับมา diff เทียบ x แล้วก็ diff เทียบ y นะครับ diff เทียบ x นะครับมอง y เป็นค่าคงที่ก็จะได้เป็น สอง x diff เทียบ y ให้มอง x ค่าคงที่ก็จะได้เป็น สอง y นะครับ จากสูตรนะครับ ds ของเราจะเป็น square root gx กำลังสองบวก gy กำลังสองบวกหนึ่ง da นะครับ ก็เอามาแทนใส่นะครับที่เราหามานี่นะครับมาแทนใส่ ก็จะได้เป็น square root สอง x ทั้งหมดกำลังสองบวก สอง y ทั้งหมดกำลังสองบวกหนึ่ง da นะครับ ก็กำลังสองกระจายเข้าไปนะครับ ก็จะเป็น square root สี่ x กำลังสองบวก สี่ y กำลังสองบวกหนึ่ง da นะครับ ต่อไปนะครับเราได้มา ครบแล้วนะครับ ได้มาครบทุกตัวแล้วนะครับ นั้นจากสูตรของทฤษฎีบทของสโตกนะครับ ก็จะได้ว่า double integral ของบน S ของ curl vector f dot กับ n ds นะครับ อันนี้คืออ่าคือของเวกเตอร์ f dot กับเวกเตอร์ n ของเราที่หามา แล้วก็นี่ ds ที่เราหามานะครับ ดังนั้นนะครับ เราจะสังเกตเห็นว่า สอง ตัวนี้นะครับตัดกันได้นะครับ ก็จะเหลือเป็น double integral บน S นะครับ ของลบ สอง x ลบ สอง y บวกหนึ่ง dA นะครับ ซึ่ง a ของเรานะครับก็คือตัวนี้เลยนะครับ เป็นพิกัดเชิงขั้วนะครับ เราจะให้ x เท่ากับ r cos แล้วก็ y เท่ากับ r sin นะครับ เราจะใช้สูตรของพิกัดเชิงขั้วมาช่วยนะครับ ก็คือเป็น r dr d theta นะครับ ดังนั้นนะครับ จาก dr นะครับ dr ก็คือเราจะดิฟเทียบ r ก่อนนะครับ r ของเราก็คือมีรัศมีจาก ศูนย์ ไป หนึ่ง นะครับ เพราะว่าเส้นของเราไม่เกิน หนึ่ง นะครับ แล้วก็ d theta นะครับ เป็นวงกลมนะครับ วงกลมดังนั้น วงกลมก็จาก ศูนย์ ไปถึง สอง พายนะครับ ดังนั้นเราจะอินทิกรัลจาก ศูนย์ ไป สอง พาย ทีนี้นะครับเราก็เอา r นะครับ กระจายเข้าไปข้างในวงเล็บนะครับ ก็จะเป็นลบ สอง r กำลังสอง cos theta บวก สอง r กำลังสอง sin theta บวก r นะครับ dr d theta นะครับ ก็อินทิเกรตเทียบ dr ก่อนนะครับ นั้นจะได้ว่าอินทิกรัลตั้งแต่ ศูนย์ ถึง สอง พายของนะครับ ลบ สอง ส่วน สาม r กำลังสาม cos theta ลบ สอง ส่วน สาม r กำลังสาม sin theta บวก r กำลังสองส่วนสองนะครับ จาก ศูนย์ ไป หนึ่ง d theta นะครับ ก็เอา หนึ่ง นะครับ ไปแทน เอา ศูนย์ ไปแทนนะครับ ก็จะได้เป็นลบ สอง ส่วน สาม cos theta ลบ สอง ส่วน สาม sin theta บวก หนึ่ง ส่วน สอง ลบกับ ศูนย์ นะครับ เพราะ ศูนย์ ไปแทนใน r นะครับ ก็เป็น ศูนย์ ทุกตัวเลยนะครับ ดังนั้นก็จะเหลืออินทิเกรตนะครับ ตั้งแต่ ศูนย์ ถึง สอง พายของลบ สอง ส่วน สาม cos theta ลบ สอง ส่วน สาม sin theta บวก หนึ่ง ส่วน สอง d theta นะครับ ก็อินทิเกรตนะครับ เทียบ theta เนาะ ก็จะได้ว่าอินทิเกรต cos ได้ sin นะครับ อินทิเกรต sin ก็ได้ลบ cos นะครับ ลบเจอลบก็เป็นบวกนะครับ อินทิเกรตค่าคงที่ก็ได้เป็น theta นะครับ ก็เอา สอง พายนะครับ ไปแทนใส่ เอาศูนย์นะครับ ไปแทนใส่ ก็จะได้ว่าลบ สอง ส่วน สาม sin สอง พายบวกกับ สอง ส่วน สาม cos สอง พายบวกกับ สอง พายส่วน สอง นะครับ แล้วก็ลบกับนะครับ สอง ส่วน สาม sin ศูนย์ บวกกับ สอง ส่วน สาม cos ศูนย์ แล้วก็จะบวกอีกอันนึงนะครับ คือ สอง ส่วน หนึ่ง ส่วน สอง คูณกับ ศูนย์ ก็เป็น ศูนย์ ไปนะครับ ดังนั้นนะครับ ไซน์สองพายก็เป็นศูนย์นะครับ cos สองพายเป็นหนึ่งนะครับ นี่สองตัดสองไปนะครับ ไซน์ศูนย์ได้ศูนย์นะครับ cos ศูนย์ได้หนึ่งนะครับดังนั้นจะเหลือสองส่วนสามบวกพายลบสองส่วนสามนะครับสอง ส่วนสามลบสองส่วนสามก็หายไปก็เหลือแค่ พายนะครับ เป็นคำตอบสุดท้ายนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นโจทย์ในคลังข้อสอบนะครับ ซึ่งผมนะครับได้ ลำดับที่ สิบสาม นะครับของ sec sec หนึ่งนะครับ เขาบอกว่าข้อแรกนะครับ เส้นการไหลของเวกเตอร์ F เมื่อสนามเวกเตอร์ F มี นิยามในบริเวณหนึ่งนะครับ ซึ่ง เวกเตอร์ F x y z นะครับไม่เป็นศูนย์ แนวของจุด x y z จะต้องมีเวกเตอร์ f x y z เป็นเวกเตอร์ชนิดใดนะครับ ข้อนี้ตอบ B นะครับ คือเวกเตอร์สัมผัส ได้จากนะครับบทนิยาม สี่จุดสองจุดสี่ นะครับ ซึ่งเป็นนิยามของ เส้นการไหลของเวกเตอร์ F นะครับ โดยที่เวกเตอร์ f x y z นะครับ จะเป็นเวกเตอร์ สัมผัสนะครับ อันนี้ก็ได้จากบทนิยามของ สี่จุดสองจุดสี่ นะครับ ข้อสองนะครับ เขาบอกว่าจงหา gradient ของ f นะครับ เมื่อ f x y z ของเราเท่ากับ สอง x บวก y z ลบกับ สาม y กำลังสองนะครับ วิธีทำนะครับ จาก gradient ของ f นะครับ ในรูปในรูปหนึ่งก็คือเป็น รูปนี้นะครับ เราสามารถเขียนได้ สองรูปแบบนะครับ จะเท่ากับคือ f by คือ xi บวกกับคือ f by คือ yj บวกกับคือ f by คือ zk นะครับ แล้วก็ f นะครับที่เราที่เขาให้มานะครับมาแทนในสมการนี้นะครับ ดังนั้นนะครับก็จะเป็นคือ สอง x บวก yz ลบ สาม y กำลังสอง by คือ xi นะครับ บวกกับ สอง x คือ สอง x บวก yz ลบ สาม y กำลังสองคือ y by คือ y นะครับ j บวกกับ คือ สอง x บวก yz ลบ สาม y กำลังสอง by คือ zk นะครับ ก็ ดิฟเทียบ x นะครับ ให้มอง y กับ z เป็นค่าคงที่นะครับ ก็จะได้เป็น สอง i นะครับ ดิฟเทียบ y ให้มอง x กับ z นะครับ เป็นค่าคงที่ก็จะได้เป็น ตัวนี้นะครับ ที่มี y อยู่ก็ได้เป็น y ลบกับ หก z j นะครับ ดิฟเทียบ z ให้มอง x กับ y เป็นค่าคงที่นะครับ ดังนั้น ก็จะได้ว่า เป็น y นะครับ ดิฟเทียบ z ได้เป็น yk นะครับ ดังนั้น gradient ของ f ก็จะได้เท่ากับ สอง i บวกกับ z ลบ หก yj บวกกับ yk นะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่โอกาสหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ